ฮัลโหล หลังจากอับอายในคราวก็คราวคราวก่อนเรื่องของ R ตอนนี้ขอพูดถึงกับม สาม หน่อยเนาะอันนี้ย้อนวัยหน่อย จริงๆไม่ค่อยอยากจะพูดเท่าไหร่เพราะมัน มันค่อนข้างจะง่ายนะนั่นคือในหน้าที่โอ้โอ้ตะคริวกิน ในหน้าที่ห้านั่นคือความต้านทานสีเราเอ่อ เรื่องของสีเนี่ยเราเคยเรียนมาแล้วเนาะเวลาท่องสีเนี่ยขออนุญาตนะครับผมไม่ได้ออกสอบแน่นอนไร้สาระอันนี้ไว้ไว้ม สาม แต่การท่องสีเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้เน้นที่จะท่องสีนะ ฟังให้นะเราไม่ได้เน้นที่ท่องสีแต่หัวใจหลักขำๆเลยเนี่ยไม่ได้ขำหรอกคืออยากให้เขาเราอยากให้รู้เลยว่า ไอ้สีที่เราท่องเนี่ย มันแปลกๆมันคุ้นๆไหม ถ้าคุ้นเนี่ยมันคือสียังไงไล่ตามเลยคือม่วงโทษทีสียังไงสีแดงส้มเหลือง เขียวน้ำเงินม่วงไอ้สีเนี่ยถ้าท่องย้อนกลับไปมันคือม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง มันคือสีของอะไรนั่นเองมันคือสีของรุ้ง ถ้าเราเรียนม สาม มันจะบอกสีของรุ้งแต่ถ้าเรียนถึงม หก แล้วเราจะบอกเลยนี่คือสเปกตรัมของแสงดังนั้นในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยสีทุกสีจะเรียงตามการอธิบายเรื่องสีเนี่ยหรือก็เอาสีไปแทนที่เนี่ยเขาจะเน้นที่เรียงตามสเปกตรัมของแสงนั่นเองนะครับผมงั้นแล้วในที่นี้ม่วงเนี่ยความถี่มากเขาจะให้อยู่เป็นค่ามากแดงความถี่น้อยจะให้อยู่เป็นค่าน้อยนะโดยเริ่มต้นจากสีทึบไปสีสว่างนั่นคือดำน้ำตาลแล้วก็มาแดงส้มเหลืองเขียวน้ำเงินน้ำเงินเอ่อฟ้าน้ำเงินเนี่ยมันสีใกล้ๆกันมันใกล้เคียงกันเวลาที่เป็นสเกลเล็กเราจะแยกไม่ออกงั้นเขาจะรวบเป็นสีเดียวกันเลยนะ สีสุดท้ายคือ เอ่อสีม่วงแล้วก็เริ่มสว่างไปเลยนั่นคือเทาแล้วก็ขาวนั่นเอง ดังนั้นแล้วเวลาจำอย่าไปท่องว่าไอ้ตัวนี้สีนี้ลองไล่สีรุ้งนะแล้วเราจะได้ค่าทั้งหมดเลยนะครับผม แถมนิดนึง ตัวต้านทานเนี่ยที่เราเคยเห็นจะมีสองแบบคือสีฟ้าไอ้สีเออสีฟ้ากับสี ครีม สองอย่างนี้ต่างกันราคาเท่ากันเป๊ะเลยถูกๆสีฟ้าจะมีความคลาดเคลื่อนอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ดีกว่าแล้วอย่างมีห้าแถบสีห้าแถบสีเวลาอ่านนะครับผมก็อ่าน เอาอย่างนี้สี่แถบสีแล้วอ่านสองตัวหน้าเป็นตัวเดียวๆนะส่วนห้าแถบสีเขาจะอ่านสามตัวหน้าเป็นตัวเดียวอันนี้เคยเรียนมาแล้วเดี๋ยวขอ ทวนหน่อยแล้วกันนะ การอ่าน ค่า ความ ต้านทาน ในเอกสารมีบอกนะใน ในหน้าที่ห้านะครับผม หน้าที่ห้าจะมีด้วยกันทั้งสี่แถบสีและห้าแถบสีเนาะปกติเราเรียนสี่แถบสีนะ ที่สี่แถบสีก็ส่วนใหญ่เป็นสีอะไรด้วยสีครีม นั่นคือกระดูกหมา หนึ่งสองสามแล้วก็สี่แถบนี้จะมีแค่สองเอ่อจะมีแค่สองสามสีก็คือสีแดงสีทองสีเงินหรือไม่มีสีแล้วว่าไปตรงนี้คือค่าความคลาดเคลื่อน ความคลาดเคลื่อน อันนี้คือหลักที่หนึ่ง สองสามเวลาอ่านนะเราจะเรียกว่าอ่านหลักที่หนึ่งเอาเลขมาใส่สองมาใส่คูณด้วยสิบยกกำลังหลักที่สาม โอเคเนาะ ตัวอย่างก็อย่างในเอกสารเลยคือสี สี่แถบสีนะด้านล่างนะนั่นคือแบรนด์ที่หนึ่งก็คือสีอ้าวไม่ได้เขียนไว้นี่หว่า I'm sorry สมมุติว่า เอ่อ อี เอ็กซ์ สมมุติว่าโอ้อันนี้มสามเนาะทวนๆหน่อยแล้วกันเนาะ เปิดผ่านเลยก็ได้สมมติตรงนี้สีส้ม สีส้มไอ้ตรงนี้สี ดำ ตรงนี้สีน้ำเงิน ตัวนี้สีทอง เวลาอ่านสีส้มก็ไล่เลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บคูณด้วยค่าความคลาดเคลื่อน นั่นเอง เอ้ยโทษทีบวกลบไม่ใช่คูณดิ อันนี้คูณสิบกำลัง คูณสิบกำลังปุ๊บปั๊บบวกลบค่าความคลาดเคลื่อนซึ่งสีทองก็คืออ่ะทองก่อนทองอันนี้ไงส้ม อันนี้ดำ ส่วนข้างบนนี้คือน้ำเงิน ก็ไล่สีส้มมาสีส้มคืออะไรนะเวลาไล่ก็ไล่จากสีไงสีทึบก่อนอย่างที่บอกไปแล้วคือดำ น้ำตาล คราวนี้ก็ไล่ตามสีรุ้งเลยนะแต่ครูถนัดไล่จากม่วงไปม่วงข้างนึงเขียวแสดแดงก็เป็นม่วง ข้ามกับฟ้าสีเดียวกันนะ ม่วงข้ามเงินเขียว เหลือง แสด แสดก็สีส้ม ทุกวันนี้ไม่รู้แสดกับส้มต่างกันไง พอตรงนี้ก็ไล่จากไปสว่างก็คือเป็นเทาขาว เพราะอันนี้มันมืดข้างล่างขาวก็ไล่ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า พูดบอกตรงเลยตั้งแต่เรียนมาไม่เคยจำว่าแดงต้องเท่ากับสองแสงเท่ากับสามเออสมองไม่ได้มีเยอะขนาดนั้น นะ อ่ะมาดูสีอะไรสีส้ม สีส้มวิธีแสดก็คือเลขอะไรเลขสาม สีดำเลขศูนย์คูณสิบกำลังอะไรสิบกำลังน้ำเงินน้ำเงินก็คือฟ้าคือเลขอะไรเลขหก บวกลบสีทองรู้เลยอันนี้บวกลบอะไรห้าเปอร์เซ็นต์ ขี้เกียจเขียนนะ โอเค สิบกำลังหกคืออะไรสิบหกคือเมกะงั้นแล้วตรงนี้เราจะบอกเลยคือสามสิบ เมกะ เมกะโอห์ม บวกลบอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้อันนี้คือที่เราเคยเรียนมาแล้วนะจ๊ะ เคยเรียนมาแล้วจ้ะแล้วถ้าห้าแถบสีล่ะ อันนี้สี่แถบสีแล้วถ้าห้าแถบสีล่ะ ตืด ห้าแถบสี ห้าแถบสีจะเป็นสีฟ้านะครับผมเพราะห้าแถบสีเนี่ยสีมันละเอียดขึ้นเมื่อละเอียดขึ้นเนี่ย ตัวที่เขาทำเนี่ยจะเพิ่มความละเอียดนะ เลขอ่านได้ละเอียดขึ้นเปอร์เซ็นต์ของมันก็จะลดลง นะครับส่วนใหญ่จะอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนใหญ่นะแต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวนี้เหมือนเหมือนเดิมนะข้างหลังคือความคลาดเคลื่อน แถบสุดท้ายเหมือนเดิมก็คืออะไรนั่นเอง คือลักษณะของเลขยกกำลังอ่ะตรงนี้เป็น ไล่เลยหนึ่ง สอง สาม สี่ สิ่งที่เพิ่มมาแถบที่เพิ่มมาคืออะไรนั่นคือความละเอียดของตัวนั่นเองถ้าสมมุติว่าใครที่ดูเนี่ยสรุปได้เลยคือสี่แถบสี่แถบสี สี่แถบสีเนี่ย โหพูดทุเรศมากสี่แถบสีนี่คือเลขเอ่อจะมีแค่ตัวเลข มีสองตัวเลข มีชุดตัวเลขสองตัวเลขแต่ตัวนี้สีฟ้าเนี่ยหรือว่าห้าแถบสีจะมีสามตัวเลขด้วยกัน นั่นคือเวลาอ่านเราจะนับเราจะอ่านหนึ่ง สองและสามส่วนแถบที่สี่เนี่ยจะเป็นเลขยกกำลังนะแล้วก็บวกลบด้วยแถบที่ห้า ประมาณนี้ ซึ่งตัวอย่างมีอยู่แล้วในเอกสารนะครับผมงั้นขอมั่วหน่อยเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โดยปกติแล้วค่าความคลาดเคลื่อนของตัวที่ห้าเขาจะให้มา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ให้มา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะนั่นคือ talent ตรงนี้คือเอ่อให้เป็นเขาให้เป็นอะไรนะสีน้ำตาลอืม ส่วนใหญ่โดนล็อกเลยว่าแถบสุดท้ายเป็นสีน้ำตาลแน่นอนอ่ะสมมติกำหนด กำหนดให้เป็นเอ่อเอาเหมือนเดิมเนาะ ส้ม แดง เขียว เทาโอ้ยเทาเยอะไป เอาสีเหลืองแล้วกัน คราวนี้มาเรียงตัวเลข ห้า ห้าแถบสี่ก็หนึ่ง สอง สามคูณสิบกำลัง โทษทีสิบกำลังว่าไปแล้วก็บวกลบด้วยเท่าไหร่นั่นเอง อ่ะ ส้มคือเบอร์อะไร ส้มคือแสกก็คือสามเหมือนเดิม แดงคือสอง อีกตัวหนึ่งเขียวเขียวคือห้า สิบบวกลบเท่าไหร่บวกลบเหลืองเหลืองคือสี่ สิบกำลังสี่ บวกลบอะไรไอตัวนี้ ไม่ต้องคิดมากบวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ง่ายดี งั้นคำตอบที่ได้ก็คือสามเอ่อสาม สอง ห้าคูณสิบกำลังสี่หรือ สามจุดสองห้า เมกะโอห์มคูบวกลบ หนึ่ง เปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ ขออนุญาตรวบรัดนะไม่ค่อยมีอะไร เนาะแต่คือใครไปเจอสายอิเล็กทรอนิกส์ไปเจอก็เนี่ยไม่ต้องตกใจว่าห้าแถบสี่เป็นยังไงนั่นเอง นะคะ อ่ะคราวนี้มา เรื่องของ การต่อค่าความต้านทานไปดูในหน้าสิบนะครับผมการต่อความต้านทานจริงเราเรียนในม.ต้นมันจะมีสามแบบใช่ไหมคืออนุกรมขนานและรวมรวมขออนุญาตไม่พูดถึงนะเพราะว่ามันคือการเอาสองอันมา รวมกัน นั่นเองงั้นถ้าเข้าใจสองอันอย่างแรกก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้ว การต่อ พยายามจะให้ลายมือดีนะ การต่อ ความ ต้านทาน การต่อความต้านทานมีสองแบบเอาแบบแรกก่อนเลยคือแบบอนุกรม การต่อแบบอนุกรมนะครับผม ซีรีส์ การต่อแบบซีรีส์นะอ่ะอนุกรมเป็นแบบไหนคือการต่อร่วมกันรวบรวบกันไปยาวๆกันไป ขออนุญาตเขียนเป็นสัญลักษณ์นะ เขียนให้มันสวยนะอันนี้ไม่สวยนี่ต้องงี้ให้สวย แล้วก็ต่อเข้ากับไฟ อ่ะมาดู ตัวนี้เราต่อเข้าความต่างศักย์ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ ไอตัวนี้คือให้เป็น อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง เราบอกว่ากระแสไฟวิ่งจากบวกไปนั่นเองวิ่งจากบวก ปึ๊บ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 ไปอะไรไปลบนี่คือกระแส นะ แต่เวลาพิจารณานางเอาพิจารณาว่าอิเล็กตรอนเนี่ยเคลื่อนที่จากอะไรจากลบไปบวกแล้วอย่าลืมว่าอิเล็กตรอนเนี่ยมันไม่ได้ต่อไฟปุ๊บอิเล็กตรอนไม่เคลื่อนที่อยู่ดีลบมาวิ่งไปเลยนะอย่าลืมว่าอิเล็กตรอนเนี่ย ในความเป็นจริงแล้วอิเล็กตรอนมันมีสายไฟมันอยู่ในสายไฟทุกตำแหน่งอยู่แล้ว ประมาณนี้ นี่คืออิเล็กตรอน ถ้าความต่างศักย์เป็นศูนย์หรือระหว่างแผ่นสองตัวนี้หรือระหว่างศักย์นี้มีค่ากันมันเป็นศูนย์เมื่อเป็นศูนย์ปุ๊บจะไม่เกิดความต่างศักย์อิเล็กตรอนจะไม่ไหลแต่ถ้าสมมติเกิดความต่างศักย์ขึ้นมาแล้วเกิดพลังงานขึ้นมาแล้วนู่นนี่นั่นมีลักษณะของพลังงานปุ๊บอิเล็กตรอนจะเข้าไปรับพลังงานฟังให้นะอิเล็กตรอนจะเข้าไปรับพลังงาน ให้มองอิเล็กตรอนเนี่ยเหมือนกับกระบะรถขออนุญาตวาดรูปใหม่นะ ปึ๊บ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 ปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บ อิเล็กตรอนเหมือนกระบะเหมือนกระบะรถเปล่าๆเหมือนรถ เหมืองแร่อืม จากนั้นตัวนี้จะเข้าไปในแหล่งจ่ายไฟเมื่อเข้าไปในแหล่งจ่ายไฟปุ๊บตัวมันเองจะได้สิ่งสิ่งหนึ่งกับสิ่งสิ่งหนึ่งหอบสิ่ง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 หนึ่งมาด้วยนั่นคือพลังงานอันนี้เป็นการคิดแบบติ๊กต่างนะ ไอ้ตัวนี้ไปไหนมันก็ไหลไปเรื่อยเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อืม พลังงานตัวนี้อะไรพลังงานนี้ก็คือค่าของศักย์ไฟฟ้านั่นเอง ความต่างศักย์ที่มันหอบไปนั่นเองกึ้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 ง ส่วนนี้คืออิเล็กตรอน อ่ะ เมื่ออิเล็กตรอน ไหลเข้าไปใน ตัวนี้แล้วปุ๊บ เจอกับความต้านทานหรือที่บอกว่าโหลดตัวใช้ไฟเมื่อเข้าไปแล้วปุ๊บตัวมันเองจะใช้ไฟส่วนหนึ่ง ตัวเองใช้ไฟส่วนหนึ่งปุ๊บออกมาปุ๊บอิเล็กตรอนเมื่อออกมา แน่นอนว่าพลังงานเมื่อใช้ไปมันจะเหลือไม่เท่าเดิมจะเหลืออยู่หน่อยหนึ่ง กึ่งกึ่งกึ่ง อ้าวไม่เท่ากันอีก จะเหลืออยู่หน่อยหนึ่งนะ หน่อยหนึ่งไปไปไหนก็คือไปให้ตัวตัวต่อไปเองมันจะทำการเฉลี่ยโดยที่ดูจากค่าความต้านทานตัวไหนความต้านทานมากก็รับพลังงานมากตัวไหนความต้านทานน้อยก็รับพลังงานน้อย จากนั้นแล้วเมื่อพอให้ตัวต่อไปปุ๊บอิเล็กตรอนก็ ประหนึ่งว่าพลังงานให้เกลี้ยงในวงจรเลย นะสมมุติให้เกลี้ยงนะจริงๆแล้วมันจะเป็นต้องเกลี้ยงก็ได้นะ ให้เกลี้ยงตัวเองไปไหนกลับไปเพื่อว่ารับพลังงานและวนลูปอย่างนี้ไปเรื่อยเอง แน่นอนว่าถ้าตัวนี้ไม่มีพลังงานปุ๊บตัวมันเองก็ไม่วิ่งเพราะมีพลังงานให้นี่คือหลักการให้ของพลังงานนะครับผมดังนั้นแล้วจากรูปนี้สิ่งที่บ่งบอกเราได้คืออะไรนั่นคือ ตัวนี้เป็น วี หนึ่ง ตัวนี้เป็น วี สอง งั้นจากรูปนี้บอกเลยว่าพลังงานสองตัวที่ได้มันจะเป็นเท่ากันเพราะอย่างที่บอกถ้าสมมติตัวใดตัวหนึ่ง R มาก V จะมากตัวใดตัวหนึ่งน้อย R ตัวใดตัวหนึ่งน้อย V จะน้อยแต่ว่าเมื่อเอาสองตัวนี้มารวมกันแล้วจะต้องได้ค่าเท่าเดิมก็คือ delta V งั้นจากรูปนี้สรุปได้เลยว่า delta V หรือ V รวม หรือ sigma V V รวมของระบบจะมีค่ากับ วี หนึ่ง บวกกับ V นั่นเอง วี สอง เคยพูดไปในเรื่องของความต้านทานนะอันนี้มาทวนอีกครั้งนะ แล้ว กระแสล่ะ I รวมล่ะ I รวมล่ะ จากรูปนี้ I รวมตัวนี้จะหมายถึงอะไรหมายถึงอิเล็กตรอน โทษที จำนวน อิเล็กตรอน ที่ไหล ผ่าน มันคือจำนวนอิเล็กตรอนที่ไหลผ่านพูดง่ายคือถ้าสมมติว่ามีอิเล็กตรอนไหลผ่านเข้ามาสิบ สิบตัว เวลาออกออกไปกี่ตัวเหมือนกันก็ออกมาสิบตัว ออกไปผ่าน R ที่สองก็ออกผ่านกี่ตัว ก็ผ่านสิบตัวเหมือนกันดังนั้นแล้วสังเกตดูว่าอิเล็กตรอนมันไม่มันไม่ได้หายนะทำความเข้าใจใหม่นะ R ที่ใช้หรือหลอดไฟที่ใช้ไฟเนี่ยไม่ได้ใช้อิเล็กตรอนอิเล็กตรอนเป็นแค่การพาพลังงานไปให้เท่านั้น เมื่อพาพลังงานไปให้ตัวเองพลังงานหมดตัวก็กลับมารับอีกทีไม่ใช่ว่าหลอดไฟกินอิเล็กตรอนเป็นอาหารแล้วมันถึงสว่างไม่ใช่ดังนั้นเมื่อมันให้พลังงานเสร็จปุ๊บมันก็ต้องออกมา โอเคไหมมันออกมางั้นเข้าไปสิบก็ต้องออกสิบด้วยงั้นจำนวนอิเล็กตรอนในการต่อซีรีส์หรือการต่ออนุกรมนี้จะมีค่าทุกจุดมีค่าเท่ากัน นั้นจึงบอกเลยว่า I ที่หนึ่ง I ที่สองจะต้องมีค่าไงกัน I ที่หนึ่งกับ I ที่สองจะต้องมีค่ากันและจะต้องมีค่าเท่ากับอะไรด้วย I รวมด้วยนั่นเอง งั้นการต่ออนุกรมเราจึงสรุปว่าการต่ออนุกรม สรุป การต่อ อนุกรม I เท่ากัน ดอกจันใหญ่ๆเลย I เท่ากัน นี่คือหัวใจหลักของการต่อนะม สามจะเรียนมาคือ R การต่ออนุกรม R เพิ่มขึ้นอะไรเพิ่มขึ้นอันนั้นเป็นผลพลอยได้ จริงๆว่าผลพลอยได้หรอกก็มันก็สำคัญทั้งคู่แหละแต่หลักการใหญ่ใจความคือตัวนี้ นะ ดังนั้นก็จากเลย จากเดลต้า V เท่ากับ V หนึ่งบวก V สอง เหมือนเขียนรอบสองเนาะเออเอาเหอะ คนมันคนละเรื่อง เอ่อ จะเขียนอะไรดี จากตัวนี้ซึ่ง จากกฎของโอห์มจากกฎของโอห์ม โอห์มเขียนไงวะ <laughs> เออโอห์มเขียนยังไง แม่เจ้า โอห์ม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  เนี่ยมันช้าก็เพราะไอ้เขียนโอห์มไม่ถูกนี่แหละ เออถูกแล้ว จากกฎของโอห์มคือ V เท่ากับอะไร ไอ อาร์ นั้นก็ได้กลายเป็นดังดังนั้น ตัวนี้กลายเป็นอะไรนั่นเอง I รวม R รวม เท่ากับ โทษที ไอ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง บวก ไอ สอง อาร์ สอง เราบอกว่า I มันเป็นไงกัน I มันเท่ากันถ้า I เท่ากันตรงนี้ดึงตัวร่วมออกได้งั้น I กับ I เป็นไงได้ทีตัดกันได้ทีดังนั้นเราจะได้ R เท่ากับเท่าไหร่นั่นเอง R รวม ไม่ขอเขียน R รวมเนาะดูโบราณ เอาคณิตศาสตร์ดีกว่าเท่ๆ อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง บวก อาร์ สาม โทษเอาแค่นี้ก่อน ก็คือเอา R ทำไมเองมาบวกกันแต่ถ้ามีต่อมากกว่านี้ถ้ามีต่อมากกว่านี้ก็บวก R อะไรเลย อาร์ สาม แล้วก็บวกไปเรื่อยถึง R ที่ N จำไม่ได้ไปดูในเอ่อไปดูในส่วนที่เป็นความต้านเอ่อเป็นตัวเก็บประจุนะพูดไว้เหมือนกันละเอียดเหมือนกัน โอเคอันนี้คือการต่อแบบอนุกรม คราวนี้มาดูในกราฟ ดูในกราฟหน้าสิบนะครับกราฟหน้าสิบจะเป็นตัวบอกว่าเมื่อไฟนะ ไฟไหนผ่านมาเมื่อผ่าน อาร์ หนึ่ง ปุ๊บไฟจะ drop ลง นะผ่าน อาร์ หนึ่ง ไฟ drop ลงเพราะอะไรเพราะมันถูกใช้ไฟไปจากนั้นก็คงที่พอคงที่เสร็จปุ๊บพอ อาร์ สอง ปุ๊บมันก็ drop ลงอีกทีหนึ่งก็ไหลเข้าไปปุ๊บก็เป็นไปตามนี้ อันนี้คือการต่อแบบอนุกรม ต่อไปคือการต่อแบบขนานขนาน ขนานจะใช้คำว่า parallel นะครับผม ถ้าใครเคยต่อพอร์ตคอมอะไรคอมมันจะมีของสองอย่างนั้นคือ parallel กับ serial เอ้าเดี๋ยวอันนี้เรียก serial series วะ ซีรีส์อืม มี parallel กับ serial parallel คืออนุกรม C เอ้ยท่าที่ parallel คือแบบขนานนั่นคือเอาพอร์ตสองอันมาต่อกันมาต่อคู่กันเองเราเรียกว่าแบบขนาน แบบขนานต่อแบบไหน ก็ก็ก็ต่อขนาน ตามรูปนี้คำว่าขนานไม่ใช่สองอันนี้ขนานกันนะ ทำความเข้าใจหน่อยนะคำว่าขนานหมายความว่า อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง เนี่ย อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง เนี่ยมีจุดร่วมหัวท้ายคือจุดเดียวกันนั่นคือตรงนี้ R ตรงนี้เป็น A ตรงนี้เป็น B การต่อขนานคือจุดร่วมหัวท้ายประมาณนี้นะ ไม่จำเป็นต้องโอ้โหเขียนให้มันขนานแล้วเราบอกว่าขนานไม่ใช่ เริ่มจุดเดียวกันท้ายจุดเดียวกันทำให้ศักย์สองตัวเนี่ยมีค่าเท่ากันนั่นเอง ขอไม่พูดถึงแบบอันเก่าอะเนาะถ้าเราบอกนี้ตรงนี้คือ V ที่ A ตรงนี้คือ V ที่ B งั้นจุด A ตรงนี้คือ I เองก็คือ V ที่ A ตรงนี้คืออะไรเหมือนกัน V ที่ B ถ้าจุดนี้คือไล่สายไฟเราถือว่าสายไฟนี้ความต้านทานเป็นศูนย์นะงั้นถ้าตรงนี้ไม่มีความต้านทานไล่มาตรงนี้ก็ V อะไรกัน V ที่ A ตรงนี้ I เหมือนกัน V ที่ A ไล่มาปุ๊บตรงนี้ไล่มาก็คือตรงนี้เหมือนกันก็คือ V ที่ไหนเอง V ที่ B ตรงนี้คือ V ที่ไหนกัน V ที่ B งั้นจากรูปนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากมายเลยงั้นแล้วความต่างศักย์ตรงนี้ เดลต้า V หรือ V รวม จึงมีค่ากับ V ที่ไหนได้ V ที่คอมที่หนึ่ง เท่ากับ V ที่คอมที่สอง โอเคไหม โอเคไหมตรงเนี้ยมันคือเดลต้า V ส่วนตรงนี้คือ V ที่หนึ่งตัวนี้คือ V ที่สอง V ที่คอมมาเนี่ยปึ๊บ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 มีค่าเท่ากันเลย แต่กระแสเท่ากันไหมกระแสไม่เท่ากันนะ เวลาที่กระแสไหลเนี่ย ขอวาดรูปใหม่นะคะเริ่มเละค่ะ กระแสอันนี้ R ที่สองอันนี้ R ที่หนึ่งกระแสเวลาไหลนะครับผมเวลากระแสไหลมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ I ไหลผ่านมาเราจะใช้หลักการเดียวกันตรงนี้เลย I ไหลผ่านสมมติว่ามีอิเล็กตรอน สมมติให้อิเล็กตรอนมีประมาณสิบตัว เมื่อเกิดการแยกไหลปุ๊บอิเล็กตรอนจะเป็นสิบตัวได้ไหม จะไหลผ่านตรงนี้สิบตัวตรงนี้สิบตัวได้ไหมไม่ได้อิเล็กตรอนแยกร่างไม่ได้งั้นแล้วจำนวนอิเล็กตรอนจะขึ้นอยู่ค่า R ยิ่ง R มาก ศักย์มาก V เท่ากับ ไอ อาร์ ใช่ไหม ไปหนึ่งนะเดี๋ยวลืม V เท่ากับ ไอ อาร์ งั้นถ้า R มาก R R มาก I จะน้อยอ๋อ ถ้า R มากปริมาณพูดง่ายคือตัวไหนที่ความต้านทานมากอิเล็กตรอนไหลผ่านไม่ดี โอเคไหม R มากอิเล็กตรอนจะไหลผ่านไม่ดีพูดง่ายกระแสจะ drop ลงแต่ศักย์ไฟฟ้าที่ใช้จะมากขึ้น นะอันนั้นยังไม่พูดถึงศักย์นะ พูดถึงไอตัวนี้ก่อน อ่าศักย์เพราะไอ้ศักย์นี้เท่ากันนะลืมไปแบบขนานอ่า ความต้านทานก็มันคือชื่อต้านทานแล้วมันไม่ดีงั้นแล้วอิเล็กตรอนเคลื่อนที่ไม่ดีมันจะไปดามตัวที่มีความต้านทานน้อยกว่าดังนั้นแล้วอันนี้ครูจะไม่ fix นะว่าเอ้ยอันไหน I มากอันไหน I น้อยสมมติว่าตรงนี้ I มาก I ตัวนี้ไหลผ่านมา x ตัว ตัวนี้ไหลผ่านไปอะไรก็เป็น สิบลบ y ในสิบลบ x ตัว ประมาณนี้ แต่ออกมาก็มีค่าเป็นไงก็มีค่าเดิมนั่นคือ x บวกสิบลบ x ตรงนี้ตัดออกไปก็มีค่าเป็นกี่ตัวนั่นเองก็มีค่ากับสิบตัวเหมือนเดิม ดังนั้นจากตรงนี้จึงสามารถสรุปได้ว่าผลรวมของ I ก็มีค่า I ที่ผ่านตัวที่หนึ่งบวก I ที่มีผ่านตัวที่ไหนตัวที่สอง นะ ก็จะได้ เหมือนเดิม จากอีกแล้ว จากซิกมา I เท่ากับ ไอ หนึ่งบวก ไอ สอง เหมือนเดิมกฎของโอห์มนะจะใช้กฎของโอห์มคือ V เท่ากับ ไอ อาร์ กฎของโอห์มมาตลอดแล้วใช้บ่อยมาก จาก V เท่ากับ ไอ อาร์ ดังนั้น I มีค่ากับอะไร V ส่วน R หมึกหมดแล้วเนี่ย เพิ่งจะเติม ตรงนี้เปลี่ยนเป็น I I ก็เป็น V ส่วน R ก็วงเล็บ ซิกมา V ส่วนซิกมาไงนี่ซิกมา R เท่ากับ V หนึ่งส่วน อาร์ หนึ่งบวก V สองส่วน อาร์ สอง ย้อนกลับมาดูด้านบน V เท่ากันเมื่อ V เท่ากันดึงตัวร่วมมา V ทำไมกันได้ ตัดกันได้งั้นแล้วก็จะมีค่าเป็น หนึ่งส่วนซิกมา R เท่ากับหนึ่งส่วน อาร์ หนึ่งบวกหนึ่งส่วน อาร์ สอง นะครับผมมันจะมีสูตรลัดคือซิกมาเพราะมันเป็นส่วนกลับใช่ไหมเวลาหาต้องหาเสร็จอะไรเสร็จต้องกลับเศษกับส่วนด้วยเขาเลยมีสูตรลัดว่าซิกมา E เท่ากับ อะไรนะ อาร์ หนึ่งเอ่อ R คูณ R ส่วนด้วย R อะไรพวกเนี้ย แต่ไม่ต้องจำหรอก คิดอย่างนี้ก็ได้เปลืองสมอง อันนั้นไว้สูตรลัดไว้เจอ R สองตัวแต่บอกเลยว่าม หกไม่ได้เจอ R สองตัวแน่นอนเจอเยอะ นะนั่นคือมันจะมี R สาม สี่ตัวขึ้นไปก็บวกต่อไปเลยแล้วกัน อาร์ สาม แล้วก็บวกจุดๆๆจนถึงหนึ่งส่วนที่ R ใดๆนั่นเอง ประมาณนี้ นี่คือแบบ ขนานนะจ๊ะซึ่งการตอบแบบขนานนี้ R จะลดลง R จะลดลงส่วนการตอบแบบอนุกรม R จะเพิ่มขึ้นนั่นคือความต้านทานจะเพิ่มขึ้นนั่นเองดังนั้นในกิจกรรมที่จะทำในโรงเรียนนะครูจะมีบอร์ดให้ไม่ได้เอามาด้วยลืมครูจะมีบอร์ดเอามีบอร์ดมาให้บอร์ดขาวๆนะครับผมแล้วก็ให้นักเรียนต่อความต้านทานไปและแน่นอนว่าความต้านทานที่ครูกำหนดให้เนี่ยไม่มีตัวต้านทานในนั้นที่ให้แน่นอนจะต้องเอาตัวต้านทานนั้นมาต่อให้ได้ค่าตามที่ต้องการ ประมาณนี้งั้นแล้ววันนี้พูดถึงทฤษฎี นะเจอในห้องปฏิบัติทำไม่ได้หักคะแนน <laughs> ส่วนคนอื่นนะจ๊ะที่จะลองเล่นดูไงดูเดี๋ยวขออนุญาตไปนั่งทำอัด อัดมาให้ดูนะว่าการต่อเป็นไงบอร์ดที่เราใช้เป็นแบบไหนอ่าแล้วก็ตัวต้านทานเป็นแบบไหนต่อต่อยังไงอะไรยังไงแล้วการใช้อุปกรณ์ในการวัดนั่นคือพวกมัลติมิเตอร์โวลต์มิเตอร์แอมมิเตอร์เป็นยังไงใช้ยังไงเดี๋ยวจะมาสาธิตนอกรอบนะจ๊ะ อ่ะ จบการต่อแบบอนุกรมการต่อแบบขนานอ่ะมาดูในหน้าที่ สิบเอ็ด หน้าที่สิบเอ็ดด้านล่างจะเป็นกราฟนะครับผม V กราฟ V เนี่ยพลังงานเนี่ยมันจะ drop ตั้งแต่จุดนี้ไปเลย นะกราฟมัน drop ตั้งแต่จุดที่กระแสเริ่มเข้าและออก drop ไปทางเดียวกันเลย อืมส่วน drop ยังไงสองตัวนี้จะ drop ในค่าที่เท่ากันนะครับผม เท่ากับอะไรก็เท่ากับหัวท้ายนั่นเอง ถ้าต่อแค่นี้ก็เท่ากับ delta V ได้เลย แต่ถ้าต่อเป็นวงจรรวมปุ๊บว่าว่าฟังนะถ้าต่อวงจรรวม วี หนึ่ง วี สอง ไม่จำเป็นเท่ากับ delta V นะ โอเคนะมันเท่ากับแค่เฉพาะตัวที่มันขนานเท่านั้นอันนี้แค่การพิสูจน์เฉยๆไปยังไงเดี๋ยวจะพูดถึงในตอนที่ทำโจทย์อีกทีนึงนะครับผมเรื่องของการยุบวงจร อือฮึ หรือว่าเราจะรอสักข้อหนึ่งดี จะรอสักข้อดีไหมเอ่ย อืมอืม มันจะมีเรื่องของการลัดวงจรด้วยนะ ค่อยไปเจอในโจทย์แล้วกันนะครับผม ดังนั้นแล้วตอนที่ทำโจทย์เรื่องนี้อาจจะยาวนานนิดนึงนะเพราะว่ามันจะต้องฝึกการไล่แล้วการต่อมีหลายแบบมากมีทั้งแบบเอ่อ มีทั้งแบบ ผสม ลัดวงจร ต่อสมมาตร ต่อแบบบริดจ์แล้วก็ต่อแบบ เอ่ออะไรนะ เอ่อ delta Y ประมาณนี้พูดทั้งหมดเลย นะเพอๆไอ delta Y จะมีการพิสูจน์ด้วยอาจจะน่าเบื่อนิดนึงนะก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งโอเค รอไปนั่งเล่นๆดูแทะโรมดูขำๆนะครับผม เดี๋ยวจะพูดต่อนะถ้าครึบอกครึ้มใจเดี๋ยวพูดต่อรอพูดถึงเรื่องของศักย์ไฟฟ้าก่อนจะได้ครบเลย วี ไอ อาร์ โอเค ดังไหมฮัลโหลฮัลโหล